สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับแม่เจนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรขึ้นมากมาย ตื่นมาก็รู้สึก วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง จากเมื่อวานที่เราตื่นเต้นเรื่องออเดอร์นะคะ ในแอปอาหารที่เราลงไว้ขายไว้ในแอป นี่ก็งานของแม่ เอาไปขาย ถ้าไม่สลัดก็จะเป็นทำแซนด์วิชเกาหลี อันนี้มีดไว้หั่นขนมปังโดยเฉพาะเลยนะคะ มาดูของเราสิ ว้าว นี่เป็นขนมแผ่นหนานะ โอ้น่ากิน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับแม่เจนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรขึ้นมากมาย ตื่นมาก็รู้สึก วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง จากเมื่อวานที่เราตื่นเต้นเรื่องออเดอร์นะคะ ในแอปอาหารที่เราลงไว้ขายไว้ในแอป นี่ก็งานของแม่ มีจอนี้แล้วก็มีจอนู้น แล้วเดี๋ยวแม่จะเย็บธงสามเหลี่ยม เป็นเศษผ้าแคทวันของคุณพ่อที่คุณพ่อวาดรูปเห็น คุณพ่อจะเอาไปทิ้งแม่ก็เลยบอก อ๋อหยุดหยุดเลย เดี๋ยวฉันจะทำให้มันสร้างมูลค่าเอง ไว้แต่งร้านค่ะ มุมเดิมของแม่ แล้วก็มีลูกสาวอยู่ตรงนั้น ไป เดี๋ยวแม่จะพาไปตัดผัก เราไปดู วันนี้แม่ต้มไข่ไว้4ใบ อาจจะมีผัก กินผัก นี่ค่ะทุกคน วันนี้น้ำไม่ไหลอีกแล้วอ่ะ เขาทำถนนค่ะ แล้วก็แม่ก็ได้กลิ่นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถนนนะคะ ที่ดำๆสีดำๆอ่ะ ยางมะตอยค่ะ ภาคเหนือเขาเรียกว่ายางมะตอย ทุกคนดูผักแม่นะ นี่ แม่จะกินอันนี้อยากกินก็มาตัด สดเอาที่ข้างบ้านเลยทุกคน เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นใช่ไหม โอเค อย่างนี้น่าจะเห็น ขออภัยในความตั้งกล้องนะคะ อยากกินอันไหนเราก็มาตัดเอา ที่วันนั้นที่เราทำคลิป ไปเอาต้นกล้าของน้อง เบบีพวกนี้อยู่ที่หลังบ้านนะคะ คุณพ่อกำลังทำโรงเรือน แล้วก็จะเพาะ หลายๆอย่าง สิ่งที่ขาดไม่ได้ของแม่อีกหนึ่งอย่างก็คือยาดม <laughs> เราเวียนหัวบ่อยมาก กินคน น่าจะพอแล้วมั้ง เอาไปทำสลัด ถ้าไม่สลัดก็จะเป็น ทำแซนด์วิชเกาหลี เกาหลีเกาใจ แม่มาดูลูกสาวหน่อย ก่อนที่จะไปก็คือมาดูชวนชมก่อน ทุกคน เห็นเขียวๆไหมคะ เขาก็จะเริ่มผลัดใบแล้วเขาจะเริ่มออกดอก ออกผลให้เราละ ต้นนี้เขา ไอ้นี่เรียบร้อยละ แม่เอามาใส่ในดินตรงนี้ไว้ค่ะ อีกสักพักเขาก็จะงอก นี่ใครเอ่ย ทุกคนเห็นใคร ไวๆค่ะ แทงกูล่า โอ้โห เมื่อเช้าแม่ให้แทงกูล่าไป จะให้ผักไอ้นี่ด้วย กินอย่างอร่อยอร่อยเลย โชว์หน่อย ไว้โชว์หน่อยค่ะ น่ารักนะ เหลือตัวเดียว น่ารักมากเลยค่ะ ไหนลูกไหน โอ้ยยืนโชว์เลย น้องยืนโชว์ใช่ไหมลูก น้องจะกินอะไรคะ เห็นแม่ถือผักมา โอ้เคนกุล่าโชว์ เคนกุล่า โอเค เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะมาเล่นกับลูกใหม่นะคะ ไป ทุกคนเราได้แล้วผัก ดีนะที่แม่ยังรองน้ำไว้อยู่ วันนี้เราจะกินเป็นอะไรดี ไม่งั้นก็เป็นสลัดนะ เหม็นน่ะ รอให้ถนนมันทำเสร็จก่อนทุกคน มาหาแม่ง่ายมากติดถนนเลยค่ะ ดูภูเขา แม่ชอบมองออกไปแล้วก็ดูสีของต้นไม้ที่มันเปลี่ยน เขาเรียกว่าผลัดใบ นี่ ทุกคนจำวันนั้นได้ไหมที่พี่สาว ที่บ้านคุณย่านะคะ พี่นงนุชค่ะ เขาเอาต้นนี้มาให้เรา ตอนนี้เขาเริ่มตั้งใบละ เขาเริ่มไม่เหี่ยวนะคะ ดอกเขาจะเป็นดอกสีม่วงสวยมาก อันนี้ก็คืออีกต้นหนึ่ง แถวนี้มันมีน้ำค่ะ แต่วันนี้แม่ยังไม่ได้รดน้ำเลย มันจะดูอันนี้ไม่ค่อยสดชื่นนิดนึง พอน้ำไม่ไหล เขาทำ ไอ้อะไรนะ เขาทำท่อประปา บ้านเรา สุขใจที่อยู่บ้านเราทุกคน เอ้าไม่มี เขาน่าจะทำตรงนู้นเมื่อวานเขาทำตรงเลยบ้านคุณยายไปนิดนึง นี่ภูเขาสวยไหม มาหาแม่นะ มาเชียงราย หาไม่จ้าไม่หาไม่ยากปักหมุดไม้ม้วนแกลเลอรี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่จะพาไปดูงานคุณพ่อนะคะ ไปดูงานคุณพ่อกันค่ะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังวาดรูปอยู่ข้างในบ้านนะคะ ในห้องทำงานของคุณพ่อเอง อันนี้เป็นข้างบ้านของเรา งานที่ทำก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นงานออเดอร์ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ งานปั้นของคุณพ่อ เป็นนูนต่ำ อันนี้ ตอนที่เราอยู่เชียงใหม่เราปั้นโชว์อยู่ตรงหน้าร้านเลยนะคะ ต้องเอามาด้วยค่ะ ดูฝาผนังพ่อยังวาดไม่เสร็จ นี่แม่จะให้มาดู ตัวนี้เป็น งานต้นแบบฐานพระ หัวเสา เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำ เดี๋ยวพ่อจะทำเป็นพิมพ์ยางพารา อันนี้สิงห์หนึ่งค่ะทุกคน อันนี้หัวช้าง เสร็จแล้วแต่ว่าต้องรอลุงเจ้าของ ลุงเฮียเขามา เอาของมาส่งแล้วค่อยส่งให้ลูกค้า นี่หน้าร้านก็จะประมาณนี้ของคุณพ่อ ท้าวเวสสุวรรณยัง ไม่มีเจ้าของนะคะ ใครสนใจก็ทัก หาคุณพ่อหรือว่าทักมาหาคุณแม่ได้ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านเรา เขาทำถนนอีกนิดรออีกนิดนึงนะทุกคนนะ มาหาแม่มาเจอตัวสิ่งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านกาแฟ เพราะว่าส่วนมากเขาจะวิ่งเลนนู้นกันเนาะ เดี๋ยวถ้าทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาถ่ายรูปกันนะทุกคนนะ ไปเราเข้าบ้านกันดีกว่า วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ แต่เราได้ผักมาแล้ว สีทุกคนที่พ่อทำน่ะเป็นสีของ คุณพ่ออธิบายว่าเป็นสีของพ่อช่างนะคะ สี ดำแดง เป็นสีของพ่อช่าง พ่อก็เลยทำสีเพื่อระลึกถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ วิชาที่เราร่ำเรียนมาแล้วก็มาประกอบอาชีพค่ะ นี่สิงตัวใหญ่อยู่หน้าบ้าน ใครแวะไปแวะมาก็มาหาแม่ได้นะ แล้วแวะมาถ่ายรูปกันนะทุกคน ผ่านไปผ่านมาก็ทักทายแม่ได้นะ เจอกันที่ไหนก็ทักได้ คือแม่สายตาสั้นค่ะ เป็นตัวนี้เป็น 450 แต่อีกตัวหนึ่งจะเวลาออกแดดจะเป็นสีดำนั้นจะเป็น 500 หวังว่าแก่ตัวไปเราจะสายตายาว แล้วก็เราจะมองเห็นทุกอย่างชัดเจน ไปเข้าบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวแม่จะไปทำแซนด์วิช นั่นก็เป็นสลัดค่ะ เข้ามาก็จะเจอบาร์คุณแม่ มีมุมถ่ายรูปอยู่ค่ะ ตรงนั้นเป็นโต๊ะทำงานของคุณแม่ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะ มีอะไรอัปเดตอีกก็ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วแวะมาถ่ายรูปกันนะทุกคน ชิ้นนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ แต่ก็มีเล็งๆไว้อยู่ บาย ถึงเวลาทานอาหารเรานะคะ อันนี้จะ ข้างในจะเป็นขนมปังแผ่นหนานิดนึง เพราะว่าใช้ทำขนมปังปิ้ง ใส่แผ่น ผักที่เราตัดมาเมื่อกี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ พับ นี้แล้วก็พับ นี้แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดครึ่งหนึ่ง ความสามารถของแม่ค่ะ อันนี้มีดไว้หั่นขนมปังโดยเฉพาะเลยนะคะ มาดูของเราหน่อยสิ ว้าว นี่เป็นขนม แผ่นหนานะ โอ้น่ากินเหมือนกันนะคะ มากินข้าวกันค่ะทุกคน ไม่ใส่ซอสละ จะกินแบบนี้แหละ ไปทานคุณไปกินข้าวกัน ก็อยู่บ้านก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมาย ก็ใส่ถ้วยไป แต่ว่าเดี๋ยวแม่จะเพิ่มไข่นิดนึง เป็นโปรตีนเป็นอาหารเช้านะคะ เองไม่มีของใครเลย โอเค ไปกินกันเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้ใช้โฮลวีตนะ เป็นขนมปังหนา ก็น่าจะ อิ่มอยู่เหมือนกัน อันนี้ตอนเย็นไว้ทำสลัดค่ะ อันนี้จะกินตอนนี้นะคะ เที่ยงละ อัญชัน สีม่วง ดอกอัญชันมีประโยชน์มากเลยค่ะทุกคน คนที่เป็นเลือดจางเขาไม่ให้กินเยอะนะคะ แต่พวกที่เป็นเลือดหนืดหรือว่า ไหลเวียนเลือดผมผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะช่วยในเรื่องนี้ ไว้2 ดอกก็พอดีเลย กินก็ไม่ได้กินประมาณปริมาณเยอะนะคะ กิน ให้พอดีสิ่งไหนที่กินเยอะเกินไปก็ไม่ดี แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่สุขภาพของแต่ละคนนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน น้ำเรามีแล้ว อันนี้เป็นเหมือนเรียลลิตี้ของแม่เลยนะ ทั้งวันทุกคนจะเห็นว่าแม่ทำอะไรบ้างนะ กินข้าวก่อน เดี๋ยวมาชิม วันนี้แม่จะตัดคลิปลง YouTube ตอนแรกว่าจะทำเสิร์ชแต่ว่า ไม่น่าจะทันแล้ว เพราะว่ามันครึ่งวันแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยตั้งใจใหม่ พอดีมีออเดอร์เข้าเป็นพี่สาวแถวบ้าน ขอบคุณมากมากเลยนะคะ ชื่อพี่หนิงค่ะ เขาโทรมาสั่งคุณพ่อด้วยไม่ได้สั่งผ่านแอปด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าสั่งผ่านแอปจะมีค่าขนส่ง ผักที่เราเก็บมา โอ๊ย แต่หนามากเลยนะทุกคน ไม่จะกินได้ไหมเนี่ย หอมค่ะ มาจ้ะ มันเป็นขนมปัง ไม่ใช่โฮลวีต แต่ก็น่าจะอิ่มอยู่เพราะว่าเราเพิ่มไข่ไป ผักสดๆที่เราเก็บมาเมื่อเช้า มันมีไข่ มีกะหล่ำม่วง มีมะเขือเทศค่ะ กินเผ็ด ผักที่เราเก็บมาเมื่อเช้า ไข่ น้องชาย อินทรีย์เอามาให้เมื่อเช้า มื้อนี้อร่อยมากค่ะ น่าจะอิ่มครึ่งวันแล้วแหละ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ